EFM on T V. ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
จริงเปล่า
เฮ้ย มั่วนิ่มหรือเปล่า หนูชัวร์อยู่แล้ว
เวลาผ่านไปเร็วมากครับ แป๊บเดียวตอนนี้ทุ่ม สามสิบหก นาทีแล้วครับ
ค่ะ
ครับผมนะอ่ะมา
อ่ะ มาแซบกันต่อนะคะกับอย่างที่บอกไปนางเอกสาวลุคบ้องแบวเวอร์จินนะคะอย่างคุณแต้วณฐพรนทพรนั่นเอง
ครับผม
ที่ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวว่าสาวแต้วเนี่ยนะคะเขาโคจรกลับมารับงานละครเรื่องพิรุณพร่ำรักโดยจะประกบคู่กับพระเอกอย่างคุณคุณบอมธนินนั่นเองซึ่งพระเอกอย่างคุณบอมธนินเนี่ยนะคะก็มีฉายาว่าพระเอกที่เล่นเป็นธรรมชาติมากพี่อั๋นเพราะว่าพระเอกขอนไม้
ครับ อ่าคือ เล่นเป็นหินอย่างงี้ฮะ
<laughs> ขอนไม้
ไม่หรอกเขาคือเขาแซวกันนะครับแต่จริงๆเขาก็เคยแบบว่าคู่กันมาแล้วจากคุณชายรัชนนท์ตอนนู้น
ค่ะ ใช
ซึ่งตอน่นั้นก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันคุณชายที่เรตติ้งสูงมากนะ
ถูกต้อง ก็ฟินกันไปก็จิ้นกันไป
ใช่เรตติ้งสูงที่สุดเลยในตอนนั้นนะครับก็ล่าสุดเนี่ยออกมามีข่าวออกมาว่าจะกลับมาโคจรมาเล่นละครคู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเป็นผลงานละครของค่ายยูมาปรากฏว่าแฟนคลับยีอ่ะบอกไม่เอาไม่อยากให้แต้วกลับมาเล่นคู่กันอีกแล้วทั้งๆที่จริงมันน่าจะเป็นคู่จิ้นเนาะเพราะว่าเป็นคู่ที่ทำให้เขาดังกันขึ้นมา
อืม อืม ใช่
เนาะนะครับ
แล้วก็มีคนอ้างตนว่าเป็นแฟนคลับของสาวแต้วเนี่ยนะคะเกิดอาการแบบว่าร้อนรนทนไม่ไหวกระสับกระส่ายมากต้องถึงขนาดร่อนจดหมายไปถึงผู้ใหญ่ช่องสามเลย
คุณสมรักคุณสมรักเออ
ค่ะแล้วก็มีข้อความประมาณว่าขอร้องไม่ให้แต้วกับบอมเนี่ยเล่นละครคู่กัน
อืม
บอกว่าเนี่ยแต้วเนี่ยระดับไหนแล้วแล้วบอมระดับไหน
นั่นสิประมาณว่ารัศมีความดังของบอมตอนนี้เทียบไม่ได้กับความเปรี้ยงปร้างของแต้วเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ
ให้ฟังเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งอ่านให้ฟังสักนิดหนึ่งไหมนะครับว่าแฟนคลับคนนี้เขาเขียนว่าอะไรเขาเขียน
ค่ะ
เรียนคุณสมรักเรื่องแต้วณฐพรกับการไปเล่นละครให้ยูมา
อืม
เนื่องจากมีกระแสข่าวออกมาว่าแต้วจะไปเล่นละครเรื่องพิรุณพร่ำรักคู่กับบอมบอมธนินของค่ายยูมาคืออย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าเป็นแต้วเป็นนักแสดงที่ขึ้นมาสูงแล้วคุณสมรักจะให้แต้วลงไปเจอกับค่ายที่ผลิตละครออกมามีแต่กระแสต่อต้านมีแต่คนไม่ชอบหรือคะพี่ไม่รู้ว่ามีมีแต่คนต่อต้านเหรอ
อ้าวอันนี้คือพาดพิงไปถึงค่ายด้วย
ยูมาเขาก็ดังของเขานะอ่ะอีกข้อหนึ่งถึงจะเป็นการกลับมาเจอกันของบอมแต้วอีกครั้งดิฉันคิดว่ามันเร็วไปหรือเปล่าอ้าวรอให้บอมพร้อมด้านฝีมือการแสดงก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นคู่กันอีกครั้งโดยขอให้ค่ายเป็นพี่ออฟนะคะโอ้โหตายแล้ว
นั่นสิ นี่
นี่หนูมาเป็นผู้จัดเลยนะคะอ่ะที่ดิฉันเขียนถึงคุณสมรักวันนี้คืออยากให้ลองพิจารณาทบทวนอีกครั้งให้แต้วถอนตัวจากละครเรื่องนี้โอ้โหแฟนคลับแต้วรับไม่ได้โอ้ตายแล้วจริงเหรอใครนะนะฮะ
ผู้จัด อืม
ขอความกรุณาพิจารณาด้วยนะคะหวังว่าจะเห็นใจแฟนคลับแต้วที่ต้องเจ็บมาจากรอยรักหักเหลี่ยมตะวันแล้วแต้วโดนมาเยอะแล้วอุ้ยเหรอทำไมอ่ะพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยเขาโดนอะไรมา
คือเหมือนกับว่ามันจะมีช่วงนั้นมันจะมีรอยรักหักเหลี่ยมตะวันแล้วเขาก็เปรียบเทียบกับรอยฝันตะวันเดือด
อืม แต่ที่เขาเขียนสุภาพเขาลงท้ายเขาด้วยความเคารพอย่างสูงนะอ่ะว่ากันไปเดี๋ยวดูซิว่าอะไรเป็นยังไงคุณแต้วพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ร้ายแรงหมอบอกว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาธรรมดา ก็คงเป็นพอพักผ่อนน้อยด้วย แล้วก็อากาศเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากให้แบบทำทำอะไรแบบนั้นเหมือนกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วการจะได้เล่นละครอะไรกับใคร ก็เป็นการตัดสินใจของผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วถามตัวว่าตัวแต้วเองรู้สึกยังไงแต้วก็ยินดีอยู่แล้วที่จะได้เล่นกับบอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถามว่าดังกว่าอะไรเงี้ยก็ไม่อะแต่ว่าด้วยความที่เหมือนอาจจะด้วยเราทำงานมานานมากกว่า มันก็มันก็อาจจะเป็นตรงนี้มากกว่าคงไม่ได้ได้ดังกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรอกค่ะ ไม่มีค่ะไม่ไม่ได้เรียกเข้าไปคุยก็ยังคงทำงานกันต่อไป ก็เดี๋ยวก็ fitting ถ่ายทำอะไรกันแต้วเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นแฟนคลับคนไหน แต่ว่าคนที่แฟนคลับที่แบบใกล้ชิดตามอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่ารักกันหมด อย่างบอมเองคือทุกคนก็ต้องมีพัฒนาการนะแต่ว่าคงไม่มีใครแบบว่าย่ำอยู่ที่เดิมอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่มากก็น้อยก็ต้องมีพัฒนาการกันไป แล้วก็คือวันหนึ่งมันอาจจะคลิกกับบทนี้มันอาจจะแบบคลิกมากก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะว่าคือแต้วไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร เพราะว่าตัวแต้วเองก็ต้องทำหน้าที่ของแต้วก็ก็อย่าไปคิดว่าจะอยู่กับคนนี้ดีไม่ดีคือดูที่ตัวตัวละครแล้วก็ดูที่ผลงานของเราดีกว่า เป็นค่ายที่ไม่เคยทำงานด้วยกันก็จริง แต่ก็คือเหมือนกับว่าบทใหม่มันก็คือเริ่มต้นใหม่อะค่ะแต้วก็มีการบ้านที่จะต้องทำเพราะว่าเราก็อย่างเรื่องเนี้ยก็รับบทเป็นหมอ ซึ่งเราก็เอ้ยยังไงละหมอหมอคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการบ้านเหมือนกันนะคะ
อืมนะ
สงสารคุณบอมอะเอาจริงๆ
จริงผมว่าเขาก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ จริง ๆเขาก็เขาก็โอเคอ่ะ
อืม ค่ะ แล้วเขาก็กำลังจะมีละครเรื่องใหม่ด้วยนะคะ
เออ
คู่กับคุณริชชี่ เรื่องสวยร้ายสายลับ
ใช่แล้วนะครับ ที่หลายคนเขาจับตามองกันอยู่ไงว่า
ซึ่ง
โอ้ ก็คือมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเล่นแข็งทั้งคู่
ใช่
อืมแต่จริงๆแล้วการเล่นแข็งก็อาจจะเป็นธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งเพราะในโลกความเป็นจริงคนเราก็มีหลายบุคลิกจริงไหม
เดี๋ยวนะ
แนน
การเล่นแข่งเป็นธรรมชาติอีกแบบนึง
คือเล่นเป็นบุคลิกแบบนั้น มันก็อาจจะเหมาะอ่ะเพราะในชีวิตจริงคนเราก็มีคนที่แบบว่าก็
ทื่อๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ฉันเป็นคนนิ่ง หรือแม้แต่คนที่เสียใจก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องร้องไห้ทุกคน
โอ้โหพี่อ่านคะ
จริงป่ะ
เดี๋ยวหนูจะเขียนจดหมายไปถึงผู้ผู้จัดละครเลยว่า
เออ เรียนคุณสมรัก
ใช่ ขอให้คุณภูวนาถไปเขียนบทละคร
เรื่อง <laughs> ทุกอย่างเป็นเรื่องของ inner เข้าใจป่ะเออ
โอเค ได้ก็ยอมรับได้
ครับผม
ค่ะ
คือเขาหน้านิ่งแต่ inner เขาอาจจะแรงก็ได้เสียใจมากเสียใจมาก
อืม แต่เคยมีคนเมาส์
แต่นิ่ง
มีคนเมาส์แรงถึงขนาดว่าน้องลิชชี่นะคะ ควรจะไปทำอาชีพอื่นมากกว่า แล้วก็หาอาชีพให้นางเสร็จสรรพเลยว่าควรจะไปเป็นนางแบบ เพราะว่านางสูงด้วยแล้วก็หน้านิ่งด้วย
อืม เอาไม่เห็นต้องเลือกเลยนางแบบก็เล่นละครได้หยุดเถอะหยุดเถอะ
อยู่ดอ
พูดถึงลิชชี่อยู่ป่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
ไม่ใช่แนนนี่นะ <laughs>
อ่ะไปกันที่ข่าวต่อไปดีกว่าพี่อ่านงั้นหยุดก็ได้
ค่ะค่ะ นะฮะอ่ะมาที่เธอคนนี้นะครับชมพู่อารยาก่อนหน้านี้ถ้าหากว่าจำได้นะครับมีข่าวมาว่าเธอ
ค่ะ
ท้องป่อง
คือต้องเท้าความไปก่อนว่ามันมีคนเต้าข่าวขึ้นมาพี่อั๋นว่าเป็นว่าที่เจ้าสาว
อื
คนหนึ่งในวงการบันเทิงที่ท้องก่อนแต่ง
ม อืม
แล้วฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยพอรู้ว่าเจ้าสาวท้องก็ไม่อยากจะแต่งงานแล้ว
ไม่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 ตอนว่าว่าจะแต่งงานเพราะว่าฝ่ายฝ่ายเจ้าสาวฝ่ายผู้หญิงอะท้องแต่มีคนบอกว่าเหมือนกับแท้งไป
คราวนี้ อ่า อ๋อใช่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 ขออภัยกับคุณผู้ชม
อ่า พอแท้งไปปุ๊บฝ่ายชายก็เลยบอกว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นก็ไม่แต่งละอ่าแล้วเขาบอกด้วยว่าฝ่ายชายเนี่ยเป็นไฮโซนอกวงการ
อ่าใช่ใช่ใช่ แน่อยากนี่รู้จริง
อ่ะมันก็เป็นไปได้จริงปะล่ะ
อ๋อ
ชีวิตนะฮะแล้วก็คุณชมพู่มีคนบอกว่าเนี่ยแบบว่าไปหนีไปอยู่ญี่ปุ่นพักหนึ่ง
อืมก็ไม่แคร์เวอร์
ไปทำงานญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ก็เลยมีคนว่าเอ๊ะทำไมอะไรยังไงใช่เธอหรือเปล่า
รวมไปถึงการแถลงข่าวจาก ไอ จี ของผู้จัดการส่วนตัวของเธอด้วยนะคะที่บอกว่าจะไม่มีการแถลงข่าวอะไรทั้งนั้นแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นความจริง
ใช่ อืมอ่ะล่าสุดนี้เจอชมพู่อารยาถามซะเลยสารพัดประเด็นเรื่องท้องป่องวิวาฟ้าแลบด้วยนะครับมาดูว่าจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างนะคะ
ค่ะไปฟังสาวชมกันเลยค่ะ
ไม่ท้องค่ะ
ตกใจไหมชมอยู่ๆมีข่าวว่าท้องเนี่ย
จริง ๆ ตอนแรกเลยเนี่ยก็ ไม่ได้ก็รู้สึกอุ้ยเล่นแรงนี้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะนิดนึงแต่ก็ก็ข้ามตอนแรกก็ข้ามก่อนอ่าตาม step ข้าม ก็มีทั้งแบบเฮ้ยจริงเหรอแกโอเคปะวะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ถ้าเป็นสายผู้ใหญ่ก็จะดีใจมากอะไรเงี้ย จริงเหรอลูกอะไรเงี้ยจริงๆอะไม่ได้เคยมีไม่มีความตั้งใจที่จะแถลงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะ ก็คิดว่าชมคิดว่าเวลามันก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์เพราะความจริงมันก็คือความจริง อีกอย่างหนึ่งชมว่าเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุดแหละใช่ไหมคะก็เริ่มลือกันตั้งแต่วันไหนก็นับไปละกันว่าเก้าเดือน นะ แล้วคนที่เมาส์ออกมาเคลียร์ด้วยนะเก้าเดือนนับจากวันนั้นเขาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเครียดอะไรเงี้ยบอกว่าอย่าอย่าแบบ ก็คือก็ก็คือจะจะเครียดทำไมอะไรเงี้ยมันก็คือ ความจริงมันก็จะเป็นเป็นตัวพิสูจน์ตัวมันเองอยู่แล้วสำหรับวันที่เอาจริง ๆ นะ คือชมยังยังไม่ได้ final กันจริงๆค่ะ
แต่แต่งแต่งแน่ใช่ไหมคะพี่ชม
เอาเดือนอะไรคะ
อะไรนะคะ
เดือนปีหน้าแต่งแน่
ก็คงแต่งแหละ
อ่าชื่น
แต่งแหละ
อ่ะที่ไม่ได้วันแล้วเดือนอะไรคะเอาเดือนก็ได้เอาเดือน
ใจค่ะ
<laughs> อันนี้ยังไม่รู้เพราะว่าคือถ้าถ้าบอกไปเนี่ยเดี๋ยวจะตกใจเดี๋ยวจะเอ๊ะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ชัวร์ก็อยากแต่งแล้วแหละ
งานช้างเลยไหมคะพี่ชม
หา
จัดงานช้าง
ยังไม่ได้คิด <laughs> งานเต้าหู้ ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดขนาดนั้นนะคะก็ คงต้องค่อยๆดูไปตาม step แหละ
ครับผมนะอ่ะอย่างน้อยก็หลุดปากมาว่าก็คงแต่งแหละ
ค่ะ
ถ้างั้นก็คงจะปีหน้านะครับ
อืม
เตรียมเจอกันกับงานช้างแน่ๆระดับชมพู่ ผมเชื่อว่างานต้องจัดสุด อืม
แน่นอนค่ะ แล้วก็เขาคบกันมานานด้วยเนาะกับคุณน็อต
ตามสไตล์ ครับผมนะจริงๆก็พร้อมเหลือจะพร้อมกันอยู่แล้วทั้งคู่นะฮะ
นะคะ อืม
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะครับ กลับมาพร้อมกับช่วงเวลาของ Movie Recommend ครับ สุดสัปดาห์แบบนี้และสุดสัปดาห์ปลายเดือนและปาร์ตี้กันขนาดนี้ด้วย หนังดีๆ มีเพียบแต่จะเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามครับ
ค่ะ
ปฏิทินบันเทิง e-Calendar วันเสาร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีงานสุดสัปดาห์ช้อปปิ้งมาร์เก็ตครั้งที่ สิบเอ็ด พบเจมส์จิรายุไนกี้นิธิดล พุทธพุทธิชัย เจดเจ็ดพิพัฒน์และพอยชลวิทย์ณพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอน เวลาเดียวกันนี้เจ็ดสีคอนเสิร์ตพิเศษรวมเด็ดละครเจ็ดสี พบทีมนักแสดงมากมายอาทิ เคลลี่ธนภัทร นาวทิสานาถ มิกทองระยะ โบธัญสุภาค และอ้วนรังสิต ณ ลานนายสแควร์เดอะไนน์เซ็นเตอร์พระรามเก้าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแถลงข่าวเปิดใจพิกภัทรศยา เรื่องเลิกเต๋อฉันทวิทย์ณบริษัทนาดาว ซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด วันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีงานมหกรรมสินค้า พบใหม่ดาวิกา ปอณัฐวุฒิ จักรจันทร์อคัมศิริ ณ ห้องเพลนารี หนึ่งถึงสาม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมกิจกรรมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีก นัดหยุดโลก พบบอมธนิน และอเล็กเลนเดล ณ สนามโกคาสมอเตอร์สปอร์ตแลนด์ วันจันทร์เวลา สิบห้านาฬิกางานส้มโอมณฑลนครชัยศรี พบแอมมี่เดอะบอททอมบู ณ ชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าศาลายา
E F M on T V.